แม่จ๋ากับกระแสข่าวช่วงที่ผ่านมา
ไปนะอ่ะ
เอาไม่สัมเรื่องงานก่อนเลยเหรอคะ
โอ้ยแม่ใจเย็น
เพราะเราคุยกันยาว
คืองาว
อ่ะ
เกินมา เป็นไงบ้างสำหรับเรา
<laughs> จริงๆแล้วทางงานน่าจะได้แจ้งพี่ๆสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมคะว่าไม่อยากถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องส่วนตัวแต่ว่าแมทก็เข้าใจว่าหลายๆคนก็รอฟังจากปากแมทเหมือนกันว่าแมทจะพูดอย่างไรกับเรื่องที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ <sighs> รู้สึกเหนื่อยกับที่ผ่านมาเหมือนกันค่ะไม่ได้ไม่รู้สึกอะไรแต่ว่าจริงๆก็รู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ยแบบ ต่อให้เราจะพูดอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่พูดอะไรมันก็ส่งผลกระทบอยู่ดีหลายคนอาจจะบอกว่าไม่ต้องพูดดีกว่าให้อยู่เฉยๆ เขาเรียกว่าอะไรอย่าไปทำให้น้ำมันขุ่นใช่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยน้ำเชี่ยวก็อย่าเอาเรือเข้าไปขวางหรือว่า
คุณ ใช่ค่ะ อย่าไปพี่ขวา
แต่ก็อีกนั่นแหละพอแมทไม่พูดเลยก็จะมีอีกกระแสหนึ่งบอกว่าอ้าวไหนบอกไม่จริงเรื่องนี้ไม่จริงทำไมถึงไม่ออกมาพูดล่ะทำไมถึงมาออกมาแก้ข่าวล่ะแต่ก็อย่างที่บอกไปคือแมทไม่ทราบว่าไหนมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเพราะว่าคนเราไม่ได้อยากทำอะไรผิดพลาดใช่ไหมคะไม่ได้อยากทำผิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็รู้สึก <sighs> อึดอัดแล้วก็รู้สึก ขอบคุณอย่างแรกต้องขอขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจแล้วก็ ส่งพลังบวก พลังดีๆมาให้แมทอะไรอย่างเงี้ยสำหรับคนที่เข้าใจอย่างเงี้ยค่ะ คือ แมทอยากจะบอกว่าแมทก็ได้รับกำลังใจจากทุกคนแล้วก็รวมถึงคำติคำเตือนด้วยจากแฟนละครแล้วก็ คนที่เคยชื่นชอบแมทแล้วก็คนที่รู้สึกโมโหแล้วก็ รู้สึกอินไปกับเรื่องนี้ซึ่งยอมรับว่ามันเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนมาก แต่ก็ มันเป็น เรื่องที่เราไม่สามารถที่จะอธิบายให้ทุกคนเข้าใจถึงรายละเอียดถึงสิ่งที่มันส่วนตัวมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ ยืนยันว่าไม่ได้เคยมีเจตนาที่อยากจะทำร้ายหรือว่า แมทพูดแรงก็จริงแมทยอมรับแมทเป็นคนไม่ยอมคนก็จริงแมทยอมรับเพียงแต่ว่าเจตนานั้นคือช่วงนั้นคืออยากแค่จะบอกว่าแบบเฮ้ยอยากจะเถียงทุกคนว่าเอ้ยมันแค่ไม่จริงนะมันแค่ไม่จริงนะแต่เราได้เรียนรู้แล้วว่ามันผิดที่ผิดเวลาแล้วก็อย่างที่บอกคือ เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาบอกว่าแบบ น้ำเชี่ยวไม่ควรเอาเรือเข้าไปขวางเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราใจร้อนเกินไปแล้วแมทก็ได้เรียนรู้ผลกระทบแล้วก็ข้อผิดพลาดนั้นแล้วอะค่ะคือตอนนี้อย่างที่อยากจะขอทุกคนคือ ถ้ามีอะไรโมโหซึ่งแมททราบดีแล้วก็แมทเข้าใจอะค่ะแบบอยากจะขอให้ลงที่แมทคนเดียวอะค่ะ ไม่อยากให้ มันสิ่งที่เสียใจที่สุดของเรื่องนี้คือไม่ใช่แมทโดนด่าแต่ว่าเป็นการที่คนรอบข้างทั้งหมดอะ เดือดร้อนแล้วก็ได้รับผลกระทบจากการกระทำของแมทเองซึ่งแมทยอมรับและแมทก็เห็นแล้วว่ามันเป็นยังไงคือไม่อยากให้คนไปด่าไปว่าใครเลยโดยเฉพาะคุณแม่ของแมท
อ่า
ครอบครัวพี่สงกรานต์พี่แอฟ
อืม
แล้วคนที่สำคัญที่สุดคือน้องปีใหม่
อ่า
อืม
รับได้คนเดียวมันจะหนักเกินไปสำหรับเราไหมแม่
อืม
ไม่เป็นไรค่ะรับได้เพราะว่า บอกไว้อยู่แล้วว่าเรียนผูกต้องเรียนแก้ทำอะไรต้องยอมรับเองซึ่งตอนนี้ อยากจะบอกขอโทษค่ะ ขอโทษทุกคนที่ทำให้เกิด ผลกระทบ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเห็นแล้วว่าสิ่งที่แมททำเนี่ย ต่อให้เรารู้อยู่แก่ใจว่าเรื่องมันเป็นยังไงแล้วเรารู้สึกว่า เรา สิ่งที่เราทำลงไปเราแค่ต้องการจะ ป้องกันตัวเองว่าเฮ้ยเราอยากให้คนรู้นะว่าเรื่องจริงที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดอยู่ตอนเนี้ย มันไม่ใช่แบบนั้นเนี่ยคือเจตนาเดียวทั้งหมด ที่เกิดขึ้น ไม่เคยมีเจตนาที่อยากจะ ทำให้ใครเจ็บช้ำค่ะ
เม็ดท้อไหมอธิบายยังไงสังคมก็ไม่เข้าใจเม็ด
แสดงว่า
ก็แมทว่าวันนี้แหละค่ะต้องเข้าใจได้แล้ว
แม้ช่วงที่ผ่านมามันหนักขนาดไหนครับที่เราถึงแบบต้องวันนี้ถึงต้องยอมออกมาที่จะถอยแล้วก็เบาลงอะไรอย่างเงี้ย
ก็ คืออย่างที่บอกอะค่ะด่าแมทน่ะ ก็เหมือนที่หลายๆคนคอมเมนต์มาค่ะว่า ใครทำอะไรไว้ต้องได้รับกรรมใช่ไหมซึ่งเราก็รู้สึกว่า เราที่ผ่านมาเนี่ยเราทำ ทุกอย่างได้ตามขั้นตอนที่ดีที่สุดแล้วนะไม่ได้ทำอะไรแบบ ผิดศีลธรรมอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ มันสิ่งที่มันกระทบกระเทือนที่สุดคือมันไปกระทบคนอื่นนะคะ มันไม่ได้เกิดแค่กับเราคนเดียวอะไรเงี้ย ก็เลยอยากขอโทษทุกคนจากใจที่ทำให้ทุกคนโมโห หรือ อินไปกับเรื่องเนี้ยพอแมทจะบอกว่า ทุกคนอะสำคัญ กับแมท แมทแค่มองว่าแบบ พูดว่าแมทไม่รักคนดูไม่รักแฟนละครเนี่ย มันผิด ถ้าแมทไม่มีพวกเขาดูละครอะแล้วใครจะเห็นว่าแมทตั้งใจแสดงแค่ไหนใช่ไหมคะ แมทก็ อยากบอกว่า ความรู้สึกของแมทตอนนี้ไม่ได้โกรธแค้น ไม่อยากจะขอโทษจากใจแล้วก็บอกว่า คือเหมือนเขาเป็นพ่อแม่อะ
อ่า
แล้วดุเด็กคนนึงที่กำลังทำผิดพลาดอยู่อะ
อ่า อืม
แมทมองว่าถ้าเกิดพวกเขาไม่ดุไม่ตักเตือนคือไม่รวมถ้อยคำหยาบคายที่แบบ
หายนะ
ด่าแบบว่าตามกระแสอะไรแบบนี้นะแต่คือคนที่ว่ากล่าวตักเตือนคือมันมองเขาเป็นเหมือน
แต่
ญาติพี่น้องพ่อแม่อะถ้าเกิดเขาไม่รักไม่เอ็นดูแมทอะเขาคงไม่เตือนแมทเขาคงปล่อยเด็กคนนี้ ให้มันผิดให้มันพังของมันไปอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเขาคงไม่รักเขาคงไม่เตือน
ที่ผ่านมาคือแม้น้ำตาคลอ
แมท น้ำตาคลอแมทที่น้ำตาคลอที่เหมือนจะร้องไห้เลยมันเป็นความรู้สึกยังไงอะคะอัดอั้นหรือว่ายังไงเอ่ย
ไม่อาจอ้านค่ะแต่คืออย่างที่บอกว่าอยากให้เข้าใจเท่านั้นเองคือที่ผ่านมาที่มันเกิดเรื่องราวที่ทำให้มันแย่ลงไปเพราะตัวแมทเนี่ยแมทบอกแล้วว่าแมทต้องการแค่อยากจะพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนเห็นนะว่าเรื่องจริงอ่ะที่ทุกคนกำลังเข้าใจผิดอ่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงอ่ะแล้วถ้าเกิดเราไปเป็น
เออ
คือตอนเนี้ยแมทแล้วก็คนดูแฟนละครที่สนับสนุนแมทแมทรู้สึกว่าเราต่างกำลังเป็นตกเป็นเหยื่อเป็นเครื่องมือของสื่อหรือว่าอะไรต่างๆที่แบบ มันห่างไกลความจริงไปเยอะมากเลยอะค่ะ
มีเรื่องอะไร
จน
มีที่ว่าคิดถึงเออมันห่างไกลกับ
บ้างที่เรารู้สึกว่ามันห่างไกลความจริงไปเยอะมากเลย
แมทว่าจริงๆทุกคนทราบอยู่แล้วแมทว่าจริงๆทุกคนทราบอยู่แล้วคือวันนี้แมทไม่อยากพูดเยอะเนื่องจากว่าเหมือนที่ทุกคนทราบดีมีทั้งที่บอกว่าให้นิ่งเงียบซึ่งเจตนาของแมทตั้งแต่แรกแมทตั้งใจเป็นแบบนั้นอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันไม่จบสักทีเราก็ยอมรับว่าเฮ้ยมันเกินไปแล้วนะเราต้องออกมาพูดอะไรบ้างซึ่ง
อืม อืม
มันผิดจังหวะมันผิดเวลาผิดที่ไปหมด ก็ยอมรับแล้วก็อยากจะปรับปรุงแก้ไขตรงนี้ค่ะ
เรื่องหนึ่งคือเรื่องที่โทษนะเรื่องที่แบบเรื่องอักษรย่อท้องอะไร
คือ
ที่แบบว่าเป็นนางเอก
แบบนี้หนึ่งในนั้นคือเรื่องนี้ด้วยไหมคะ
เรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทุกเรื่องเลย
แล้วจริงๆเรื่องนี้แมทอยากชี้แจงยังไงบ้าง
มันไม่อยากชี้แจงแล้วค่ะคือมันไม่อยากชี้แจงอะไรแล้วเพราะว่าพูดไปก็ ไม่เข้าใจกันอยู่ดี
คนที่ไม่เข้าใจอ่ะ
รอให้เวลามันแบบว่าช่วยผสานความสัมพันธ์ของเราดีกว่าตอนนี้มันทุกอย่างถ้าต่อให้พูดอะไรไป
อืม
มันก็อาจจะมีทั้งดีและไม่ดีแต่เราไม่รู้ว่าอันไหนที่ดีที่สุดแล้วอันไหนที่จะดีมากมากกว่าที่จะเสียแมทก็คือวันนี้แมทแค่อยากออกมาขอโทษเท่านั้นเองค่ะ
แมท
ถ้าเรามาถือว่าหนักที่สุดในชีวิตแล้ว
สงกรานต์
ค่ะ
หนักที่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมตั้งแต่เจอมา
ลองจากสอบ entrance ก็เนี้ยละค่ะ
อ่า
แม้มันท้อใจจนอยากจะแบบฉันไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วอยาก
ไม่ ถอยกลับ ถอยกลับมาอยู่ที่เดิมไหมเออท้อถึงขั้นแบบอยากถอย
อยากแบบ
ที่เดิมแมทคืออะไรคะ
คือเออ
อยากแบบ ลาออกจากวงการไม่อยากอยู่แล้วอะไรเงี้ยเคยไหม
การ เออจริงอ่ะ
ก็ยังมีตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีเครื่องซักผ้าที่ยังต้องผ่อนอยู่ ก็คิดว่าน่าจะต้องยังทำงานอยู่เพราะว่า อะไรต่างๆที่ผ่อนอยู่ก็ยังผ่อนไม่หมดเลย
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แมทอยากแก้ไขอะไรอะคะ
ถ้าย้อนเวลากลับไปได้อยากแก้ไข
กับ ถ้าย้อนเวลากลับไปได้แมทอยากแก้ไขอะไรอะ
แมทเป็นคนอย่างนี้แหละค่ะ
อ่า
คือแมทว่าให้แมทได้เรียนรู้อ่ะแล้วรับกับผลกระทบครั้งนี้ดีแล้ว
อืม
แมทจะได้จำเจ็บแล้วก็จะได้จำเพราะว่าถ้าไม่งั้นแมทก็จะยังเป็นคนที่ตรงมากคิดอะไรก็อยากจะพูดออกมาซึ่งจริงๆแล้วบางเรื่องไม่พูดดีกว่า
อ่า
ถ้าเกิดมันไม่เกิดเรื่องนี้แมทก็คงยังรู้สึกว่าฉันจะพูดตรงแค่ไหนก็ได้มันก็คงยังเป็นอย่างนั้น
ได้พูดคุยกับคุณสงกรานต์
ค่ะ
กับเรื่องที่ผ่านมากับระยะเราให้กำลังใจกันยังไงบ้าง
ก็ให้กำลังใจกันตลอดนั่นแหละค่ะ
มันกระทบกับความสัมพันธ์ของเราทั้งคู่ไหมกระแสที่มาหนักหน่วงขนาดนี้แมท
ก็เฉยๆอะค่ะไม่ได้รู้สึกว่ามันจะมากระทบอะไร เพราะว่า คือเหมือนมันเกิดขึ้นจากแมทคนเดียวอะไรเงี้ยมันเป็นผลกระทบที่มาจากการกระทำของแมทก็มันรู้สึกของแมทคนเดียวว่าแบบมันก็คิดว่ามันต้องทำอะไรเพื่อเป็นการแก้ไขแล้วก็ปรับปรุง
แมทกับเราก็ยัง
แมทคาดหวังกับผลจากหลังจากวันนี้ยังไงบ้างคะหลังจากเราพูดวันนี้แล้ว
จริงๆไม่คาดหวังค่ะไม่กล้าคาดหวังอะไรแต่ว่าอยากออกมาบอกเฉยๆว่าไม่ได้ต้องการต่อสู้กับ
อะไร
แฟนละครคือเขาคือคนที่สนับสนุนแมทน่ะเขาคือคนที่เคยรักแมทเคยมั่นใจในตัวแมทแล้วโอเควันหนึ่งแมททำให้เขารู้สึกผิดหวังเนี้ยมันเป็นหน้าที่ของแมทแล้วค่ะที่แมทต้องออกมาพิสูจน์ตัวเองให้พวกเขารู้ว่า พวกเขา แบบมีค่า
แล้วแมทรู้สึกยังไงที่คนมองว่าเราทำให้เรตติ้งละคร
อย่างเรื่องพี่ไก่
ละคร
ละคร
ของพี่ไก่แป๊ก
ก็ต้องขอโทษด้วยถ้ามันเป็นผลกระทบจากแมทนะคะแต่แมทว่าถ้าคนได้ดูละครนะก็จะเข้าใจว่าละครมันถ่ายมาหลายปีแล้ว
อ่า
มันก็ด้วยการตัดด้วยที่ ตัดเหลือ9ตอนใช่ไหมคะ
อ่า
แมทก็ทราบจากช่องเหมือนกันทางช่องก็โทรมาบอกว่าไม่ได้เป็นเพราะข่าวของแมทนะอะไรอย่างเงี้ยทางช่องก็ให้กำลังใจเพราะว่าคืออย่าโทษคนรอบข้างเลยค่ะอย่างที่แมทบอกคือคนใกล้ชิดสนิทเนี่ยหรือผู้ใหญ่หรือเพื่อนที่ใกล้ชิดกับแมทมากๆคือทุกคนรู้เรื่องจริงอยู่แล้วตั้งแต่ต้นนะคะว่าเป็นมายังไงอะค่ะ
แล้ว
จริงๆพี่ไก่
กับละครอีก
ละครเรื่องต่อไป
ได้มีการคุยพูดคุยเรื่องนี้กับแมทบ้างไหมคะพี่ไก่เองอะค่ะได้คุยเรื่องนี้กับแมทบ้างไหมเอ่ย
ทางพี่ไก่
ไม่ค่ะไม่
ได้คุยกับพี่ เออ
ไอ้กับละครอีกเรื่องหนึ่งที่คุณเป็นห่วงคือเรื่องที่เล่นกับน้องณเดชน์
กับกระแสละคร
เออหลายคนก็
เรื่องนี้จะเป็นยังไงครับแมท
ถูกโดนขู่ไว้เยอะเนาะว่าจะไม่ดูอะไรอย่างเงี้
เออ
ค่ะดูเธอะค่ะดูเธอะค่ะมันสนุกจริงๆค่ะ
ยเออ เออ เออ
เสียใจไหมมันมีกระแสถึงขั้นแบบว่าอยากให้เปลี่ยนงานเปลี่ยนนางเอกอะไรอย่างเงี้ย
เปลี่ยน เออ เอออะไรอย่างเงี้ย
เสียใจไหมก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากอะค่ะถ้าเกิดมันมีเงินเยอะขนาดนั้นแมทก็อยากจะ
อ่า
<laughs> เอาไปให้พี่หน่องแล้วก็โอเคถ้าเกิดว่าทุกคนเสียงโหวตออกมาแล้วอยากให้เปลี่ยนก็ อย่าเปลี่ยนเลยค่ะสงสารแมทเธอะค่ะคือทุกคนอะแมทว่าจริงๆถ้าลดความโกรธแค้นลงทุกคนจะเข้าใจว่าสิ่งที่แมทพูดอะแมทไม่ ได้มีความ ตั้งใจที่จะแบบทำลายใครเลยจริงๆ
แม้ช่วงที่ผ่านมาจากกระแสข่าวของเราอะค่ะเราได้มีการโทรไปขอโทษหรือเข้าไปคุยกับผู้ใหญ่คนไหนบ้างหรือยังคะที่กระทบจากงานกับข่าวเรา
ก็มี ค่ะมีค่ะ
มีใครบ้างไหมที่เราแบบว่าต้องเข้าไป
แสดง
ก็มีทางช่องทางผู้ใหญ่ผู้จัดค่ะก็แต่ว่าก็อย่างที่บอกคือแมทไม่อยากให้มันเป็นประเด็นเลยค่ะตอนนี้คือ แค่แมทมีแคปชั่นอะไรบางอย่างที่เราไม่ได้มีอะไรซับซ้อนหรือว่าไม่ได้มีอะไรลึกลับแต่ว่า ก็เข้าใจว่า คนแบบกำลังแบบ โมโห อยู่ก็มันก็จะเป็นเรื่องไปหมด เพราะฉะนั้นก็ ไม่ได้อยากพูดลงลึกรายละเอียดอะไรที่จะทำให้มันเป็นประเด็นต่อเนื่องไปอีกอะค่ะ
สุดท้ายแมทยังยืนยันที่จะเดินหน้าต่อกับสงกรานต์ถูกไหมคะลูก
ปล่อยให้มันเป็นเรื่องตามธรรมชาติดีกว่านะคะ
หลังจากวันนี้เรียกว่าจะเป็นแมทภีรนีย์คนใหม่แล้วใช่ไหมคะ
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะ แต่อย่างที่บอกไปว่าคือเรารับรู้ถึงผลกระทบแล้วนะคะ แล้วก็รู้แล้วว่าสิ่งที่ถูกที่ควรจริงๆเนี่ย มันน่าจะต้องเป็นยังไง ก็ คงจะไม่พูดอะไรที่แบบ ที่คิดแล้วก็พูดออกไปเลย ก็คงต้องไตร่ตรองให้มันมากกว่านี้ค่ะ
แมทรับ
แมทกับคนที่ไม่เข้ายังไงก็ไม่ยอมเข้าใจแมทแมทอยากจะบอกอะไรเขาไหมฮะ
ขอโทษค่ะ ขอโทษ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
insert แป๊บหนึ่งนะ
หมดแล้วค่ะ
ครอบครัวสงกรานต์นะคะคุณพ่อ
ที่ไม่ปลื้มอ่ะ อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ข่าวว่าแบบไม่ปลื้มมีเรื่องของการไปกดไลค์ข้อความที่ตำหนิเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้แม่ทราบไหมคะ
มีการ unfollow ของคุณสงกรานต์ของพี่น้องเขาอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนั้นคุณพ่อพี่สงกรานต์ได้โทรมาหาแมทเอง แล้วก็
ค่ะ
อธิบายเรื่องทั้งหมดแล้วค่ะก็เข้าใจกันดีไม่มีอะไร
กับพี่น้องล่ะคะที่เขา unfollow พี่สงกรานต์อะไรอย่างเงี้ยได้ทราบยังไงบ้าง
อันนี้ต้องไปถามพี่ๆเขาเองอะค่ะ